ลูกค้ามาแต่งทรงนะคะ ทรงเดิมเป็นทรงเวนดี้แต่ลูกค้าจะเอาขึ้นนิดนึงค่ะ ทรงเดิมนะคะ เป็นการแต่งทรง แต่งแบบง่ายนะคะ ทะแยง อันนี้เราจะตัดผมแห้งนะคะ ก็ยกเลยค่ะ เอาออกนิดนึงค่ะ ตรงนี้จะดูเป็นรากไทรนิดนึงนะคะ นะคะจะดูนิดนึงก็จะเป็นซอยๆ เป็นลักษณะเหมือนฟันปลานะคะ ปลานี้เราก็ซอย แต่งทรงค่ะ ทรงเดิม พอแล้วก็เป็นชั้นขึ้นมา เป็นซอยเหมือน layer นะคะ ยกประมาณ สามสิบห้า องศา นะคะ ก็เป็น layer ตั้งแต่ชั้นแรกเลยค่ะ เราใช้ฟันปลาช่วยค่ะ ก็จะเป็นบางๆ สับแล้วก็ไล่ไล่หวี layer นะคะ ก็จะเป็นบางนะคะ อันนี้คือชั้นแรก ดูบางอะตั้งแต่ชั้นแรก ปล่อยชั้นนี้ลงมาเลยค่ะ อันนี้เราตัดผมแห้งนะคะ ชั้นบนจะต้องสั้นกว่าชั้นล่างค่ะ จุดทุยนะคะ แล้วก็จับ เอียงนะคะ เราทีนี้ชั้นแรกเราเอียง สามสิบห้า องศา ชั้นต่อไปเราก็สูงขึ้นหน่อยนึง เป็น สี่สิบห้า องศา guideline ด้านล่างนะคะ ทีนี้เราก็ แยงเลย ซอย ยก สี่สิบห้า องศาค่ะ เห็นไหมคะ เวลาเราปล่อยลงมันก็จะเป็นชั้นขึ้น สี่สิบห้า องศานะคะ หวีให้ตึงนะคะ ขาล่าง เห็นไหมคะ เวลาเรา ปล่อยลงก็จะเป็นชั้นๆ ดึงให้ตึง แล้วก็ดึงเข้ามาหาตัวช่างนะคะ เข้ามาหาตัวเรา นะคะ ใช้หวีรองก็ได้ ยก สี่สิบห้า องศาค่ะ นะคะ มันก็จะเป็น layer ขึ้นมา นี่ค่ะ guideline ด้านล่างนะคะ สี่สิบห้า องศานะคะ อันนี้คือชั้นที่สอง เราก็ดึงเอียงมาหาช่างนะคะ มาหาตัวเรา ก็จะเป็นชั้น อันนี้ก็ยกนิดนึงค่ะ เห็นไหมคะ เป็นชั้นขึ้นมาแล้ว ถ้าเราอยากให้ปลายตรงนี้บางนิดนึง เราก็ใช้ฟันปลาช่วยนิดนึง ฟันปลานะคะ ถ้าเราตัดผมแห้งเราจะเห็นลายผมนะคะ เราจะเห็นความชัดเจนของลายผม นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นชั้นๆขึ้นมาแล้ว ค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ อันนี้สองชั้นแล้วนะคะ ก็จะเป็นชั้นขึ้นมา เราก็ปล่อยด้านบนลงมาค่ะ อันนี้ชั้นที่สามค่ะ ชั้นที่สามทีนี้เราก็ยก ไม่ไม่ต้องยกสูงถึง เก้าสิบ นะคะ ก็ลงมา ก็สูงกว่า สี่สิบห้า นิดนึง ก็จะอยู่ประมาณ หกสิบ องศาค่ะ เรายกประมาณนี้นะคะ เพื่อให้มันเป็น layer ขึ้นไป นะคะ ประมาณ หกสิบ นะ ก็จะมองเป็น layer เป็นชั้น เห็นไหมคะ เริ่มเริ่มเป็นชั้นแล้ว ฝั่งนี้เหมือนกันค่ะ หวีให้ตึง นะคะ ถ้าเส้นไหนมันยาวออกมาเราก็ดึง แล้วก็ใช้หวีนะคะมาวัดระดับด้านบนค่ะก็มือคีบไว้ ใช้หวีเช็คระดับยกมาซอย นะคะ เราจะได้รู้ว่ามันเท่ากันไหม นี่ค่ะ นะคะเริ่มขึ้นชั้นชัดเจนแล้ว ทีนี้เราก็ใช้ฟันปลาเหมือนเดิมค่ะ ซอย ซอยจากด้านในออกมาก็ได้ เราก็จับพลิกอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เอามือคีบไว้ก็ได้ คีบแล้วก็พลิกออกมาแล้วก็ซอย นะคะถ้าถ้าเราไดนี่มันก็จะงุ้มนะคะ การการสไลด์ layer มันต้องเห็นชั้น layer ที่ชัดเจนนะคะมองมันจะเป็นชั้นๆ เราต้องเซตผมนะคะผมถึงจะงุ้มถ้าเราตัดแล้วเราไม่ไปไดหรือเซตมันก็จะเป็นดูเป็นขั้นๆค่ะ ต้องเซตนี่ให้มันงุ้มนะคะเห็นไหมคะมันจะเป็นชั้นที่ชัดเจนนะคะคำว่า layer อันนี้ปล่อยลงมานะคะด้านบนนี่ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ เพราะว่าทรงเดิมของเรามาแต่งทรงนะคะเราก็ไม่ต้องยกมากค่ะยกประมาณนี้ guideline ค่ะ เพราะว่าทรงเดิมของเขาด้านบนจะมีความทุยอยู่แล้ว เรายกนิดนึง guideline ด้านล่างนะคะก็ คือมองดูแล้วให้เป็นบล็อกอะค่ะแล้วก็ปลายมีความซอยนิดนึง ทรงเดิมของลูกค้าจะเป็นเวนดี้สั้นนะคะเรามาแต่งทรง เริ่มเริ่มที่จะทุยนิดๆแล้วก็ปลายเป็นซอยแล้ว นี่เลยค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ เพิ่มความหนาแน่น เป็นช่วงปลายกับซอยนิดนึง ถ้าเราถนัดฟันปลานะเราใช้ฟันปลาก็ได้ จับแล้วก็พลิกด้านในออกไปนะคะซอย แบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมอันนี้เรายังไม่ได้ไดค่ะมันยังสวยถ้าเกิดเราไดมันจะขึ้นทุยสวยเลยนะคะเห็นไหมคะ มันจะมันจะเห็นชั้นที่ชัดเจนนะคะเวลาเราไดเราก็ขึ้นชั้น layer แต่งทรงค่ะก็ประมาณนี้นะคะ